ตอนเช้าก็เอ็กซเรย์ปอดไปแล้ว แล้วก็เจาะเลือดแล้วนะครับ ปกติหมดทุกอย่างเลย หมอบอกว่า เพราะว่าเพิ่งได้รับเชื้อเข้ามา รู้รสอยู่ครับ วันนี้ก็ได้กินไก่ทอดอยู่ เจ็บคอหรือเปล่า ไม่เจ็บคอครับ วันนี้ไข้ลดลงแล้ว เมื่อวานวัดไข้ได้ 38.6 เลย ก็เลยได้ไปหาหมอตอนตีสาม ตีสามก็ขับรถไปโรงพยาบาลราชพฤกษ์เองเลย แล้วก็ไปสวอป หมอก็ว่าผลเป็นบวก พรุ่งนี้ต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาล เราก็เลยได้กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็รอเวลาแอดมิทเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ มาที่โรงพยาบาลราม ได้ครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ขอโทษ ผู้ที่เข้าใกล้ในระยะ 3-7 วันด้วยนะครับ แล้วก็พยายาม save ตัวเองอยู่ตลอด ไม่เจ็บคอครับ แต่เมื่อวานก่อนไปเรา swab แล้ว เมื่อวานซื้อเครื่อง swab มาที่ตรวจ swab อะประมาณ4อัน ก็ swab เช้าเย็นเช้าเย็นแต่มันขึ้นขีดเดียว พอเราไปโรงพยาบาลมันก็ขึ้นว่าพบเชื้อเลย นอนคว่ำและนอนตะแคงเยอะๆ อย่านอนหงาย เป็นโควิด ดูแลคนไข้ตลอด ขอบคุณครับ สู้ๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ วันนี้เราก็มาตอนเช้า ขับรถมาคนละคันกับพี่แนท ใครที่บอกว่าผมจอดรถไม่ตรงผมรีบไง เพราะว่ารถกอล์ฟเขามารอรับแล้ว กินยา9 เม็ดไปแล้ว ขอบคุณครับ สู้ๆเช่นเดียวกันนะครับทุกคน กินผลไม้แค่นี้ อ้าว เม็ดติดมือ นอนหลับ เพราะว่าไอ้ออฟบอกว่ายามันแรงมากๆเลย กินนิดเดียวก็หลับแล้ว ดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำมาหลายขวดแล้ว บอกเจนนี่ซื้อน้ำมาให้อีกตั้ง2แพ็ค 3แพ็คเลย ถือว่าเข้าค่ายลูกเสือ <laughs> แปลกดีแต่บรรยากาศมันดี มองไปมันเห็นวิวเลย 14 วันเอง <laughs> ใช่ สู้ๆนะครับ ขอบคุณครับ ใช่เดี๋ยวก็หาย นุกรู้แล้วนุกโทรมาหาแล้วครับ เราคุณพ่อสมจิตก็โทรมาแล้วยายเบนก็โทรมาแล้วนะครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับดื่มน้ำเยอะๆใช่ ฟาวิกกินวันแรกไม่รู้ว่าฟาวิกหรืออะไรนะ ต้องห้ามนอนดึก ใช่นอนเช้า <laughs> ลืมเอาสาย HDMI HTML มาต่อดูทีวีไง เดี๋ยวจะพยายามไลฟ์สดทุกวันถ้าคุณหมอไม่ด่า อัศวินต้องเองกับการนอน <laughs> เฟมิบูคนนอนน้อยเหรอ ขอให้หายไวๆขอบคุณมากๆครับ ไม่ค่อยเหนื่อยแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นมากๆแล้วเพราะว่าเมื่อวาน ที่ไปหาหมอคือมันเหนื่อยมากจริงมันหอบมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันนอนทั้งวันด้วยเพราะว่าเมื่อวานนอนเยอะมากครับแล้วก็ตื่นมาแล้วมันก็เหนื่อยแล้วมันก็หอบแล้วมันก็ไข้ขึ้นสูง ผ่านมาหลายซีซั่นนี้ต้องรอ ใช่เกิดมาในยุคโควิด ก็ต้องเป็นโควิดแล้วเนี่ย <laughs> พักผ่อนเยอะๆเช่นเดียวกันครับ ไม่ได้แต่งหน้ามันฟิลเตอร์ช่วยทั้งนั้นเลย ผมก็ไม่อยากสระ ไม่เครียดครับ ไม่เคยกดกระดิ่งมีแต่พยาบาลโทรหาตลอดเลย แล้วบอกว่าพยาบาลบอกว่า ข้าวมาส่งแล้วนะครับอย่าลืม วัดที่ประจรหัวใจอย่าลืมวัดตัวนี้ด้วยนะต้องให้ปั่นจักรยานด้วย ปั่นจักรยานกลางอากาศที่สว่าลากกระเป๋าเข้า AAF ใช่ <laughs> ไม่ดื้อกับใครเลย มาแบบสงบเสงี่ยม ขอบคุณครับ <laughs> ฝากบอกคุณพยาบาลอย่าเพิ่งด่าผมนะ นอนเยอะมากแล้วมีเบรคฟาสต์อาหารเช้าด้วยนี่เราจะสั่งอาหารเช้ากินอยู่ตอนเช้า ถ้าเราตื่นทันนะเนี่ย7 โมงจะตื่นได้ไงเนี่ย7 โมงต้องมาทำการบ้านต้องมาวัด อุณหภูมิหัวใจ ครบ14 วันผมเท่าพี่นนท์แน่ๆเลยต้องรอดู แต่เท่าพี่นนท์ไหมเนี่ย <laughs> คิดถึงทุกคนบ้านสิงห์ก็ขอให้ทุกคนไม่พบเชื้อนะครับในบ้านสิงห์ส่งกำลังใจให้ทุกคนเลย ขอให้ไปพบเชื้อเป็นคนสุดท้ายของบ้านสิงห์แล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับ ร้องเพลงบนหาปอดเดี๋ยวข้างห้องเขามาด่านะเนี่ย ตื่นมาสั่งแล้วนอนต่อไง ต้องรอดู มีอะไรกิน มีของหวานด้วยอ่ะ สลัดทูน่าเหรอ ก่อนคำสวอปไม่ได้ อาพิษก็กักตัวอยู่ตอนนี้บ้านก็ฆ่าเชื้อหมดแล้วนะครับแล้วนพิษตอนนี้ก็กักตัวอยู่ประมาณ3 วันเดี๋ยวให้ไปตรวจแบบละเอียดอีกหนึ่งที แต่ระหว่างที่อยู่บ้านกับนพิษก็คือแยกกันอยู่อยู่ใครอยู่มันนะครับ หนูต้องตื่นมาส่งการบ้านคุณหมอใช่ หิวปกติครับแต่ มันจะเป็นแบบว่า เราไม่ค่อยกินอาหารแบบนี้ไง ไม่มีของเล่นเลยไม่ได้เอาของเล่นมาแต่หนังสือมาเมื่อวาน นึกว่าเขาจะให้แอดมิดเลยเพราะว่าขอคุณหมอขอแอดมิดเลยได้ไหมครับถ้าผมผลผมเป็นบวก หมอว่าไม่ได้ไม่ต้องรอตอนเช้าต้องไปจองห้องก่อน แต่เมื่อวานเราก็เก็บของไปเรียบร้อยแล้วแหละ ชาบูก็ไม่ได้ ตั้งต่อไม่ได้ รีวิวอาหารไม่มีอะไรเยอะแยะ มีไก่ทอด กับแกงจืด อาหารทุกอย่างของโรงพยาบาลปราศจากชูรส ข้าวโรยงา พักผ่อนเยอะๆขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจข้าวยังอร่อยอยู่ มีน้ำขิงเจนนี่มาส่งน้ำขิงให้แล้วนะครับมาฝากขึ้นมา เดี๋ยวจะอัปเดตอาการเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็อัปเดตอาการไปแล้วเพราะว่าคุณหมอโทรมาบอกว่าเชื้อไม่ลงปอดนะเอ็กซเรย์ปอดดูแล้วแล้วก็ ก็ไม่ลงปอดเพราะว่าเหมือนมันเพิ่งติดมา มันเพิ่งได้รับเชื้อมา ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันขอให้ทุกคนปลอดเชื้อปลอดภัยนะครับ อาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะวันนี้กินยาไปแล้ว9 เม็ดกินยาก่อนอาหารไปแล้วเมื่อกี้ พักประมาณ15 นาทีเดี๋ยวกินข้าวต่อแล้วก็กินยาหลังอาหาร แล้วก็กินยาก่อนนอน จมูกได้กลิ่นอยู่ครับจมูกได้กลิ่น แล้วก็ลิ้นรับรสอยู่ สู้ๆครับคนเก่งขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับมาแวะส่งความคิดถึงให้กับทุกๆคนเฉยๆนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนรักและคิดถึงทุกๆคนนะครับ